วันนี้เขาฟ้างลาทำงานนะคะ
ต้นข้าวไปไหน อ๋อข้าวฟ่างลาทำงานได้ ต้นข้าวล่ะข้าวฟ่างลา
เขาฟ้างกับฟ้าใส
ฟ้าใส
ว้าวยกขาอีกรอบ
มาเลยเราเลยสามคนเราก็เอาสามคนเราก็ซ้อมอย่าลืมอย่าขี้เกียจเคาะจังหวะเราต้องเคาะจังหวะตลอด
เคาะตลอด
ใช่ต้องเคาะตลอดเลย
บางทีผม
นั่งธรรมดาก่อนก็ได้ต้องเคาะจังหวะให้ได้
ครูหนูไม่ปิดประตูนะ
จ้าจ้าได้จ้า
ครูอยากถามว่าทำไมปิดประตูแล้วเสียงมันดังกว่า
ดังกว่าใช่ไหมโอเคดีมาก เอา จะเต้นหรือจะซ้อมมนต์ซ้อมสวดมนต์เนี่ย
ก็หนูเข้าชมรมเต้นครูบอกให้เต้นส่งครู
เหรอ
ยากมากเลยครู
ยากมากเลยใช่ไหม
ขาแบบ
แต่ก็พอที่จะได้
ได้ ระวังทำยังไง เพราะปกติก็ชอบเต้นอยู่แล้วก็ กราบก่อนนะคะ
กราบก่อนนะครับ
หนึ่ง สอง
เริ่มเลย จังหวะอาแตมยังมือห่างนะลูกนะอ้าวกราบลงใหม่แล้วค่อยชิดใหม่ครั้งที่สอง ห่างเกินไปชิดเข้ามาอีกจ้าตรงคิ้วเลยให้มันเห็นตรงคิ้วเลยลูก ท่อนแขนศอกต้องแตะพื้นนะครับ ออมจมูกกับศีรษะต้องแตะพื้นนะ มันจะสวยถ้าศีรษะแตะอย่างเดียวไม่สวยต้องจมูกด้วยปลายจมูกพระอาจารย์ก็สอนเรามาอย่างนี้นะ
แน่
แต่จะแน่นผู้หญิงจะแน่นเนาะ
เปิดนี่ก่อน
จะแน่นนิดนึงผู้หญิงจะแน่นเพราะว่านั่งต่ำกว่าเนาะผู้ชายจะนั่งสูง
หนูสวดมนต์เสร็จหนูค่อยเข้า
ได้อ่ะโอเคโอเค
อยากถามว่าทำยังไงให้จมูกมันแตะ
ก็อย่างนี้ไง
ก็แนบไป
ดังแนบ
แนบดั้งเอาดั้งลงไปก่อนก็ได้ดั้งลงไปก่อนแต่เบาๆนะไม่งั้นเดี๋ยวหัวโขกหัวโนมัน
เดี๋ยว
เริ่มเลย
อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ
พุท ธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ
สวากขา
สวากขาโตข้าโต
สวากขา
สวากสวากขาโต
สวากขาโต
ค่ะ
สวาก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 ขาโต ถ้าขาโตนี้อีกบทหนึ่ง
สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนามัสสา มิ
ธัมมังนามัสสา มิ
ครูในสวา สวากขา
สวากขาโต สวาก สุปฏิปันโน
สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมา มิ
สังฆังนามา มิ
นะโม
ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัม พุท ธัสสะนะโมตัส สะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุท ธัสสะ
อิติปิโส
ภะคะวะอะระหังสัมมาสัม พุทโธวิชชาจารณะสัม ปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์ สานังพุท โธ ภะคะวา ติ
องค์ใด พระสัมพุทธ
สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกะเลศมาน บ่มีมน มีมองมัว หนึ่งในพระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุวคนทกำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณาดังสาคร
โปรดหมู่ประชากร
มาละโอคกันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์
และชี้สุขเกษมสาร
ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจพิธาจักร สุจรัต
วิมลใส
เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็เจนจบ ประจักษ์จริง กำจัด น้ำใจหยาบ สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอพระนดน้อม ศิระกล่าวบังคมคุณ สัมพุทธการุณยภาพนั้นนิรันดร
สวากขาโต
ภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก ปานายิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพ วินยูหิติ
ธรรมะคือคุณากร
ส่วนชอบสาธร ดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัตว์สันดาน สว่างกระจ่างใจมน ทำใดนับโดยมรรคผล เป็นแปดพึงยนต์ และก้าวกับทั้งนฤพาน สมยาโลกอุดรพิสดาร อันลึกโอฬาร ที่สุดพิเศษสุขใส เอาบนโต๊ะมาด้วยบนโต๊ะในห้องเรา
ทำต้นทางคันไล
นามขนานคานไข ปฏิบัติปริยัติเป็นทรง คือทางดำเนินอยู่จะคลอง ให้ล่วงรู้ปอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอโอนอ่อนอุตมง นบคำจำนง ด้วยจิตและกายวาจา
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน โตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโน ภะ โตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปัน
โน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัต ปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ
อาหุนายโยปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญักเขตตังโลกัสสติ
สมได้สัง ศาสดา
รับปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จพระควัน เห็นแจ้งจตุสัจเสร็จบรรลุทางที่อัน ระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมอง เหินห่างทางข้าศึกปอง บ่มีลำพอง
ด้วยกายวาจาใจ เป็น นาบุญอันไทยเสด็จโลกไทย และเกิดพิบูลพูนพ้น ทรงยาวรถทศพล มีคุณอานนท์ อันเดชนับเหลือตา ข้าขอนบหมู่พระสารา พบทรงคุณา ยุคุณประดุจลำพัน ด้วยเดชคุณค่าอภิวัน
ด้วยเดชบุญข้าอภิวัน
พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกนิรัสไส จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆจงดับและดับเสื่อม สู้เลยสู้เลยครู
เสื่อมสูญ
สู้เลย
เสื่อมสูญ
เสื่อมสู้
เสื่อมสูญให้ได้ให้ได้ แต่ยังไม่ได้ใช่ไหมศอกไม่ต่อเข่าไงต้องศอกต่อเข่าถึงจะแตะได้ ศอกต้องให้ต่อเข่า ใช่
ผู้ชายต้อง
หัวมาข้างหน้าอีกหัวมาข้างหน้าอีก
ผู้ชายยากนะ
ผู้ชายเนี่ยเหรอ
ผู้ชายยากไงวะ
อ๋อเดี๋ยวของผู้ชายต้องนี้ด้วย
ก้นกระดกขึ้นมาอีกนิดนึง
อ๋อได้อยู่มันได้อยู่ครูแต่ว่าสองอาจจะน้อยนิดหน่อย
ก้นกระดกขึ้นมาอีกนิดนึง เหรอศอกต้องไม่ต้องลอย
นิดหน่อย ไม่มันจะแค่
นี่ไงลูก
ช่วงเดียว
นี่นี่ นี่นี่อย่างนี้นี่ อย่างนี้วางมือไปก่อนศอกจะต่อพอดี
อ๋อได้อยู่ ได้อยู่นะได้อยู่นะ
เอาจมูกลงไปนี่
ยังมันลอย
จมูกกับศีรษะจะเห็นไหม
ได้อยู่ได้อยู่
ก้นจะลอยนิดนึงไม่เป็นไร จะขอให้
ก้นกระดกเหมือนแมลงก้นกระดก
นี่
ก้นกระดกไปเลยก้นกระดก
ออมดูออมดู ออมดูนี่
ตูดลอยเลยลอยเลย
ตูดลอยได้
ตูดลอยได้
ตูดลอยได้อ่ะ
แต่สองห้ามลอย
ศอกห้ามลอย
ลอยได้อย่างเดียว
ออมชิดไปเนี่ยดูมือเอามือลงไปก่อนมือลงไปก่อนอ่ะจมูกลงมาตามตรงนิ้วโป้ง
ตูดลอยเลย
เล็งไว้ เล็งไว้ จับศอกไปต่อเขาจับศอกไปต่อเขา
ต่อ
จับศอกไปต่อเขา
เออ
เอาจมูกลงมาเอาจมูกลงมาตรงนิ้วโป้ง
ตูดลอยเลย
จมูกลงนิ้วโป้งเห็นยังได้ยังตาเนี้ย
ลอยเลย ได้แล้ว
ได้แล้วใช่ไหม เนี่ยจมูกตรงเนี้ยตรง
ออกว่าเป็นผู้หญิงเลยค่ะ
เนี่ยจมูกจะอยู่ประมาณนี้ลูกนี่จะมาอุ้งนิ้วโป้งนี่จมูกจะอยู่อุ้งนิ้วพอดีเลยเนี่ย
ใครจมูกน้อยก็ดี
เนี่ย ศีรษะมันจะแตะแต่มันจะไม่แตะ
โอ้เหงื่อกู
มันจะไม่แตะมากแต่ว่าปลายจมูกเราจะแตะพื้น
มึงเหงื่อกูรู้จักพี่เบนปะเบนไหน
เห็นไหม ก็จะได้อย่างเงี้ย
เบนไม่เบนใน TikTok ที่จมูกยาวๆ
พาหุงเลยลูกพาหุงต่อ
นั่นแหละก็คือ ก้มให้โดนแค่หน้าผากแต่จมูกก็ไปเอง
เดี๋ยวจมูกไปเองใช่ถูกต้อง
พาหุง
สหัสสมาภินิมมิตสาวุทันตังคลีเม
ขาลังอุทิตา
โค ราสเสนามารังทานาทิธรรมวิธินา
จิตวา
มุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชัยสิทธินิจจัง เดี๋ยวบทนี้คุณจะแบ่งเรื่องหายใจใหม่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราซ้อมให้ชินก่อน
ปางเมื่อพระองค์ประดามาพุท
พระวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุต ตรสมาธินาโพธิบัน ขุนมารสหัส สภาหุภา หุวิชา วิชิตคลัง ขีคีริเมขลาประทัง ข้าชาเหี่ยมกระเหิมหัน แสงเสกสราวุธประดิษฐ์ กาลคิด จะร้อนราน รุมพล พระหน พายุหปาน พระสมุทร ทนองมา หวังเพื่อผจญวร มุนินทสุชิน
นาราชา
พระปราบพหล พายุหมารามเลืองมาลายสูน ด้วยเดชะองค์พระทศพล สุวิมลละไพบูลย์ ทานาทิธรรม วิธิคุณ ชนะน้อมมโนตาม
ด้วยเดชะสันจวาจนา
และนามามิองค์สาม ขอจงนิกรพลสยาม ชัยสิทธิทุกวัน ถึงแม้จะมีอริวิเศษ พลเดชชเทียมมาน ขอไทยผจญ พิชิตพลาน อาริแมนมุนิน ทร ดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเก่งมากเก่งมากทุกคน เริ่มได้จังหวะแล้วเราไม่คล่อมจังหวะแล้ว
ลองดูว่า ขึ้นอันนี้หรือเปล่า
ตอนขึ้นวันทาวันทาวันทาแล้วค่อยเตรียม เยี่ยมมากเยี่ยมมากทุกคนเก่งมาก แล้วกี่นาทีนี่เดี๋ยวจะไปสอนห้องสองต่อแล้ว
อ่ะ
ไอ้ห้องสามห้องสาม
โอ้ตกใจ
โอ้ตกใจหมดเลยครู
งานเสร็จหรือยัง
ใจหายแวบเลยอ่ะ
หายแวบเลย
ได้แล้วแค่อะไรหนึ่งข้อ
ใจหายแวบเลยอ่ะ
เดี๋ยว